สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล สวัสดีชาวสองทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นจะเป็นคลิปการทำนายดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบทั่วไปของคุณคุณนะ ประจำในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้าง ดวงดังต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายดวงแบบทั่วๆไปนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้นะคะ ให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครก็ตามอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะ ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้เนาะอุ้มจะทำนายตั้งแต่พื้นดวงนะคะความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอ่ะอุ้มอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะรอดูตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็พูดเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ถามว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง อุ้มรู้สึกว่าตุลหลายๆคนเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะรอคอยข่าวดี รอคอยการสอบบรรจุนะ รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ รอ รอคอยการปรับเงินเดือนหรือเปล่านะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะ เพราะว่ามันมีการวางแผน มีแผนงานเข้ามานะคะ มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ลงมือลงแรงทำแล้วนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ ต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะค่อยๆเห็นผลเห็นผลเรื่อยๆ แล้วสิ่งดีๆที่คุณทำมาเนี่ยก็จะเป็นแรงเขาเรียกอะไรสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้กับตัวคุณนะคะ ใครที่กำลังรออะไรอยู่คุณก็จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะคะ เพราะว่ามีลูกเต๋าพระพิฆเนศขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณตุลนะ แต่บางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องก่อนกว่าก่อนที่มันจะประสบความสำเร็จได้นั้น บางทีอ่ะมันอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะคะตั้งแต่แบบลูกเต๋าแล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ แต่ในช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณตุลคุณไม่ต้องห่วงนะ คุณจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือมาจุนเจือกับตัวคุณนะคะ คุณตุลและในช่วงจังหวะนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยความสำเร็จมันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว ดังนั้นตั้งใจให้เต็มที่เลยนะคะ คุณตุลประมาณนี้นะคะสำหรับพื้นดวงโดยทั่วไปนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ความรักของคนโสดค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่กำลังโสดอยู่ในช่วงจังหวะนี้เนาะความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วค่ะคุณตุลอุ้มเปิดไพ่มาเนาะในเดือนเดือนนี้มันจะเป็นเดือนของการ cut off อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ดีไม่ใช่ที่มันไม่เหมาะสมกับตัวคุณทิ้งไปนะคะคุณตุลนะที่ผ่านมาค่ะคุณบางทีบางครั้งน้อยเรื่องของความรักนั้นมันก็ทำให้จิตใจของคุณนั้นมันพังทลายแบบพังไปเลยอะ The Tower ขึ้นมาตรงนี้ ที่ผ่านมามันเหมือนมีการเปิดใจจะคบกับใครสักคนหนึ่งเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งเนาะแต่พอจะเรียนรู้พอจะไปกับใครสักคนหนึ่งแล้วนั้นเราก็รู้สึกว่า บางทีบางครั้งอะเราอยู่กับตัวเองน่าจะเป็นอะไรยังไงที่ดีมากกว่า ดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะของเดือนเดือนเนี้ยมันเหมือนแบบปล่อยใจปล่อยจอยให้มันลอยๆไปเรื่อยๆเลยอะค่ะคุณตุลไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเขายังไม่อยากแนะนำให้คุณมีคู่ ยังไม่อยากให้แนะนำให้คุณโฟกัสกับใครหรืออะไรยังไงสักเท่าไหร่ ในเดือนเดือนนี้มันเป็นเดือนของการเปลี่ยนถ่ายในเดือนของการเปลี่ยนดวงนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณกำลังจะเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีแล้ว ในตอนนี้เนี่ยถ้าตัดสินใจคบใครสักคนหนึ่งได้ไหมจริงๆอ่ะมันได้ แต่คราวนี้เนี่ยพอคบใครสักคนหนึ่งแล้วนั้นคือถ้า จริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามันผ่านเดือนนี้ไปไม่ได้อะคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับตัวคุณก็ได้นะคะคุณตุลดังนั้นแล้วเนี่ยอืม ในเดือนเนี้ยถ้าเป็นไปได้เนาะก็ยังไม่อยากให้จริงจังหรืออะไรยังไงกับใครเยอะ อยากให้คุณโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับเรื่องเงินเรื่องงานหรืออะไรพวกนี้มากกว่านะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจากไพ่พื้นดวงที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเรื่องการงานเรื่องสิ่งดีๆที่คุณกำลังรอคอยนั้นมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเอาดวงมาช่วยทางด้านนี้ก่อนแล้วในส่วนของความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะรออีกสักจังหวะหนึ่งให้ผ่านเดือนนี้ไปแล้วค่อยมาโฟกัสใหม่อีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะคะคุณตุลถามว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะพูดอะไรกับคุณตุลลัคนาตุลที่กำลังโสดเพิ่มเติมบ้างไหมนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณตุลใครก็ตามนะที่เคยทำให้คุณเสียใจใครก็ตามที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจนะคะในตอนนี้เนี่ยเขารู้แล้วนะว่าเขาได้ทำอะไรยังไงลงไปเขาได้ทำสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาหลุดมือไปตอนไหนนะคะแล้วในตอนนี้เนี่ยบางคนเนี่ยกำลังรับกรรมในสิ่งที่เขานั้นได้ทำกับคุณไว้อยู่นะคะคุณตุลดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยปล่อยจอยเลยใช้ชีวิตให้เต็มที่โฟกัสในสิ่งที่เราควรที่จะโฟกัสนะคะโฟกัสเงินก็จะได้เงินโฟกัสงานก็จะได้งานโฟกัสในความสำเร็จก็จะได้ความสำเร็จนะคะคุณตุลประมาณนี้นะคะสำหรับความรักคนโสดเดี๋ยวเราจะไปต่อที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ยังไงอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยดูดวงส่วนตัวได้นะอุ้มดูได้ทุกเรื่องเลยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะถามก่อนไปเจอกันตอนไหนเจอกันที่ไหนยังไงคะคุณตุลเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณเป็นไพ่ที่ ในตอนแรกอะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมันเริ่มต้นจากการที่มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็ลองดูลองคุยลองไปเรื่อยๆแต่พอลองไปเรื่อยๆแล้วอะค่ะคุณตุลมันเหมือนความรู้สึกก็ดีหัวใจก็ดีความรักก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยมันผลิบานขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะค่ะคุณตุลมันทำให้ความรู้สึกนั้นมันผูกพันกับคุณทั้งคู่นะคะมันก็เลย ยิ่งผูกพันแล้วก็ผูกกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะคุณอุ้มรู้สึกว่าต่างคนต่างเติมเต็มในหัวใจกันและกันได้ดีมากๆ มันเหมือนเจอกันไม่นานหรอกมั้งแต่ความสัมพันธ์อะมันดูมันดูมันยิ่งใหญ่อะทุกคนเห็นปะไพ่สิบถ้วยไพ่สิบถ้วยเนี่ยถ้าเกิดใครดูดวงบ่อยๆจะรู้ว่ามันเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับนี้ไพ่ของความรักในสำรับนี้ก็จะมีอะไร The Lover ใช่ไหมแล้วก็มีสองถ้วยแล้วก็มีสิบถ้วยนี่แหละที่เป็นแบบอะไรที่มันอลังการมากที่สุดเลยนะคะทุกคนซึ่งความรู้สึกของคุณทั้งคู่อ่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันมันก็มากับไพ่สิบเหรียญนะคะถ้าเกิดใครรู้ใครเห็นใครอะไรกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบแอบสนับสนุนเหมือนกันนะคะคุณตุลเหมือนคนรอบข้างมองอยู่แล้วคนรอบข้างก็แบบ ลุ้นอยู่ว่าคู่นี้จะยังไง จะไปข้างหน้าด้วยกันได้ไหม จะออกเดทกันไหม จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันไหม มีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกอะไรนะ จะพัฒนาหรือเปล่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เหมือนทุกๆคนน่ะเอาใจช่วยคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกต อาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้บอกอะไรกับคุณคุณทั้งคู่ไป แต่ทุกๆคนน่ะคือจับตาจ้องมองมากเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะคุณตุลมันสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้นะ เพราะว่ามากับไพ่ The Lover แล้วก็มากับไพ่สองถ้วยเลยนะคะ หยิบได้ไหมจะร่วงไหม โอเค นะคะ ก็คือแบบ The Lover หนึ่ง สองถ้วยหนึ่ง คือแบบเฮ้ยมันได้คุณตุลจริงๆอ่ะมันได้ แต่คราวนี้อุ้มไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันยังไงกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะโอเคนะ แต่ต่างคนต่างไม่มั่นใจในตัวเองเลย ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยอีกคนนึงจะต้องการเราหรือเปล่า อีกคนนึงจะอยากเดินไปกับเราไหม สำหรับเขาคนนี้ค่ะคุณตูน เวลาเจอคุณปุ๊บ The Lover มันเหมือนเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ผูกพัน เจอคนที่รู้สึกว่าแบบมันใช่เลยอะ แต่เขาคนนี้ไพ่เขาที่ขึ้นมาดูเขาไม่มีความมั่นใจเลยในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าคุณตุลเองอะอาจจะไม่ต้องการเขาก็ได้ คุณเองอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่รักคุณมากกว่า ดูแลคุณได้ดีกว่า แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกแบบรู้สึกมากกว่าตัวเขาอะค่ะคุณตุล ตัวเขาเองเลยไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือทำอะไรมากขนาดนั้น ตัวเขาบอกว่าเขาเองอะพยายามที่จะแสดงออกออกแสดงออกมากขึ้นแล้วนะในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเขาบอกเขาแสดงแล้วแต่ตุลเองอาจจะมองไม่เห็นในสิ่งที่เขาแสดงก็ได้นะคะ คนคนนี้ดูเป็นคนคูลๆนะ ดูเป็นคนที่เหมือนจะใจเย็น แต่จริงๆอ่ะเขาเป็นคนใจร้อนมากเลยนะ เพราะไพ่ประจำตัวเขาอ่ะอาจจะเป็นคุณเมถุนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณเมษ คุณสิงห์ คุณธนูก็ได้เช่นเดียวกัน ชาวราศีตุลลัคนาตุลเองอ่ะ คุณเองอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยให้กำลังใจตัวเองเท่าไหร่เลยค่ะคุณตุล คุณเองมีความรู้สึกที่มันไม่มั่นใจเลยในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าคุณชอบเขาไหม คุณชอบเขาคุณตุลไพ่สองถ้วย คุณชอบเขา คุณรักเขาเลยแหละ แล้วก็มากับไพ่เก้าดาบ แล้วมากับไพ่เก้าไม้เท้า คุณกำลังกังวลอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะคุณตุล คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปไม่ได้หรอก ยังไงยังไงเขาก็อาจจะไม่ได้จริงจังกับ กับฉัน ในอนาคตถ้าเดินไปด้วยกันเรื่อยๆ ฉันเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ผิดหวัง เสียใจ เศร้าใจ แค่คนเดียวก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ ฉันไม่อยากเอาหัวใจของตัวเองมาล้อเล่นในความสัมพันธ์ในความรู้สึกตรงนี้ค่ะคุณตุล คุณมองว่าหัวใจของคุณนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ คุณไม่อยากทำให้ตัวเองจะต้องมาเจ็บ มาต้องเสียใจหรืออะไรพวกเนี้ย หรืออันนี้ยกตัวอย่างนะ จากประสบการณ์การดูดวงของอุ้ม อาจจะรู้สึกว่าไปได้ยินเรื่องราวอะไรบางอย่างกับเขาคนนี้มา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันยิ่งยากไปใหญ่เลยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยลูกเต๋าเขาเลยบอกไงว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเปล่งประกายมาก มันดูทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมาก มันดูเป็นอะไรบางอย่างที่มันรูดปื๊ดมันง่ายมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้ แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนมันจับต้องไม่ได้ มันทำได้แต่ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันล่องลอยไปล่องลอยไปนะคะ แล้วเราเองก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนที่น่าจะโอเคสำหรับเขาขนาดนั้นนะคะคุณตุล อืม ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไพ่คุณที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันเหมือนแบบไม่ค่อยให้กำลังใจตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะคะ ดังนั้นในช่วงของแนวโน้มความสัมพันธ์ในจังหวะของเดือนเนี้ย มันจะมีในช่วงของต้น ต้นเดือนที่รู้สึกว่า เออ จะพอก่อนแค่นี้ดีไหม อาจจะต่างคนต่างเงียบกันไป แต่พอเงียบกันไปปุ๊บ มันเหมือนหัวใจมันเรียกร้องหากันและกันเสมอ มันเลยมีการกลับเข้ามาในช่วงของจังหวะของกลางเดือนนะคะ บางคู่บางคนอาจจะได้มาเจอกันมากขึ้น ได้มาผูกพันกันมากขึ้น แต่พอได้มาเจอกันกลางเดือนปุ๊บเนี่ย ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ต้องระวังมากๆ อยู่ๆอาจจะหายไป อยู่ๆอาจจะมีใครสักคนหนึ่งบล็อกกันไป หรืออะไรพวกนี้เลยก็ได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุยกันให้ดีๆนะ มันเหมือนแบบจะจบเพื่อที่จะไม่ต้องเจ็บ จะจบเผื่อใจไว้อะประมาณนั้น เราคิดว่าเราอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา ก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรคุณตุลเพิ่มเติมบ้างไหม มากับไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาใบแรกเลย แล้วก็มากับไพ่ Nine of Cups เธอมันได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าต้องเพิ่มเติมความรัก ความมั่นคง ความเชื่อใจและไว้ใจกันมากกว่านี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ The Judgment เธอ ต่อให้เธออยากจะปล่อยมือกันไปขนาดไหน อีกสักพักหนึ่ง เขาจะดึงให้คุณทั้งคู่นั้นได้กลับมาใกล้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ คนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงของตัวเองให้ชัดเจนมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะ ทักมาจองคิวดูดวงกับอุ้มได้เลย ใครรีบ ใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ แล้วก็ ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงไม่ตรงหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกอุ้มด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางเลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง อุ้มรู้สึกว่าในเดือนเดือนนี้คุณจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น ได้ผูกพัน ได้ใส่ใจ ได้สนใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูน่ารัก ดูน่าทนุถนอมกันมากขึ้น ดูใส่ใจแล้วก็พูดคุยถามทุกสุขดิบหรืออะไรพวกเนี้ยกันยิ่งขึ้นนะคะ มันเหมือนมีเวลาด้วยกันเนาะ บางคู่อาจจะมีไกมีเกณฑ์การเดินทางด้วยกันก็ได้นะคะ ได้ไปเขาเรียกอะไรนะ ไปสานต่อความสัมพันธ์ดีๆ ความทรงจำดีๆมากขึ้น ในจังหวะของเดือนเดือนนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอดูลูกเต๋าเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ในเดือนเดือนนี้ค่ะคุณตุล อุ้มรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมันจะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น มันเหมือนมันจะเขาเรียกอะไรอะทุกคน มันจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น อุ้มรู้สึกว่าคู่คู่นี้เป็นคู่ที่มาด้วยกันน่าจะสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางคู่อาจจะมีการแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วก็ได้นะคะคุณ แต่อุ้มรู้สึกว่ามันมีปัจจัยภายนอกค่อนข้างจะเยอะ บางคนอาจจะยุ่งเรื่องงาน บางคนอาจจะยุ่งเรื่องคนอื่น ยุ่งอะไรก็ไม่รู้สารพัดสารเพ มันเลยทำให้ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกันไปเนาะ อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนแบบไม่ค่อยที่จะอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ อยู่ด้วยกันก็อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันและกันเยอะขนาดนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบ ก็อยู่ด้วยกันได้ แต่มันก็ไม่ได้มาแบบปลอบโยน พูดคุยกัน ถามสาธารณสุข สุขดิบหรืออะไรพวกเนี้ยด้วยกันมากขนาดนั้นนะคะคุณตุล ในเดือนเดือนนี้มันก็จะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะคุณ ได้ไปสถานที่ใหม่ๆที่แบบไม่เคยได้ไปหรืออะไรพวกนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างคิดต่างคนต่างรู้สึกว่าเหมือนคนรักอาจจะไม่ได้รักเราขนาดนั้นแล้วก็ได้ ความผูกพันที่คนรักมีให้กับเรานั้นมันอาจจะไม่ได้ผูกพันกับเราแล้วก็ได้ เขาคนนี้อาจจะมีคนอื่นๆหรือมีใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากที่จะผูกพันอยากที่จะมอบความรักมากกว่าเราอะไรแบบนี้ค่ะคุณตุลมันเป็นความรู้สึกที่คิดนะต่างคนต่างคิดคิดเหมือนกันเลยต่างคนต่างกังวลเหมือนกันเลยนะคะอืม สำหรับเขาคนนี้ค่ะคุณตุลเขารู้สึกว่าเราสองคนน่ะเหมือนไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไรเลย เมื่อก่อนเราดูเป็นอะไรบางอย่างที่ดูสนิทกันมากกว่านี้ พูดคุยกันมากกว่านี้ อยู่ด้วยกันเยอะกว่านี้ค่ะคุณตุลตัวเขาเองก็เลยอยากให้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อยากเปิดใจกันมากยิ่งขึ้น ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะสำหรับคุณตุลเองอะคุณรู้สึกว่าไม่รู้สิมันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนจะเดินไปด้วยกันได้ยากนะคะ แต่คุณเองอะก็ยังมั่นคงในความรู้สึกอยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันยังแบกความรู้สึกอะไรบางอย่างไปเรื่อยๆอะค่ะคุณตุลเพราะว่ามากับไพ่หกดาบเนาะถ้าคุณสังเกตไพ่ใบเนี้ยคุณจะคุณจะเห็นเลยว่าเหมือนคนพายเรือไปข้างหน้าแล้วก็มีเรือใช่ไหมแต่คนที่นั่งอยู่บนเรือก็ดูสิเห็นไหมก็เอาผ้าคลุมหัวปกหัวไปแบบนี้แล้วในเรือก็มีมีดดาบอีกตั้งหกเล่มที่ปักอยู่ตรงนี้มันเหมือนมันมองไม่เห็นอนาคตอะค่ะคุณตูนว่าในอนาคตอะมันจะเป็นยังไงในตอนนี้ที่ไปเรื่อยๆมันไปได้นั่นแหละแต่มันก็ไม่รู้ว่าอีกห้าหรือสิบปีข้างหน้าเราจะไปอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์นี้นะคะดังนั้นน่ะมันก็เลยอยู่ในจุดที่มันแอบท้อแท้หัวใจอยู่เหมือนกันแต่ต่างคนต่างเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะไม่บอกหรือว่าอะไรยังไงขนาดนั้นต่างคนต่างเลือกที่จะทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดแล้วก็เดินไปด้วยกันเนาะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะอีโก้เยอะเหมือนกันเลยนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่แต่ว่าอืม เมื่อก่อนน่ะอุ้มรู้สึกว่าคุณน่ะพูดกันคุยกันหรืออะไรพวกเนี้ยมากกว่านี้นะคะในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยค่ะคุณอุ้มรู้สึกว่าต่างคนต่างให้ความรู้สึกว่าอีกคนนึงอ่ะเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันนะคะสำหรับเขาเองอ่ะเขามองว่าตุลเองเป็นไพ่ The Empress เลยนะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเขาได้แต่งงานเขาก็จะเลือกคุณถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณแล้วเขาจะบอกว่าคนที่เขาเลือกนั้นมันไม่ได้ผิดอะไรคือเขาไม่ได้เลือกคนผิดอ่ะเขาอยากเดินไปกับคนคนนี้แต่เขาก็อยากหาโอกาสในการพูดคุยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็อยากมีอนาคตเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะในส่วนของคุณตุลเองอ่ะคุณก็เป็นเหมือนเขานะ The Wheel of Fortune นะคะ The Temperance เนาะมากับไพ่อัศวินถือเหรียญแล้วก็มากับไพ่ <coughs> อัศวินถือดาบตัวคุณเองอ่ะอยากจะมั่นคงในความสัมพันธ์นี้แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันอาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์หรือเรื่องอะไรก็ดีเวลาที่คุณเจอหน้าเขาคุณก็รู้สึกว่าเออเราไม่พูดดีกว่าเราปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไปดีกว่าเราไม่อยากที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้แล้วแต่ว่าตัวเราเองอ่ะก็ยังสแตนบายอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอืม อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณตุลบ้างในจังหวะของเดือนนี้ ไพ่อยากจะแนะนำคล้ายๆกับสถานะไม่ชัดเจนเลยเนาะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเองนั้นเดินไปก่อนนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ อย่าเพิ่งถอยมาเลย เพราะถ้าถอยมาในตอนนี้เนี่ย คนที่จะเศร้า คนที่จะเสียใจ คนที่จะอะไรยังไงหนักที่สุด ก็คือตัวคุณเองนะคะ ในตอนนี้ถ้ามีเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกน้อยใจ เรื่องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่สำคัญในความสัมพันธ์นี้ ให้คุณลองหาโอกาสเปิดใจพูดคุยกับเขามากกว่านี้อีกสักหน่อยนึงได้ไหมนะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะไปด้วยกันได้ต่อนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการพูดคุย มีการทำอะไรยังไงมากกว่านี้นะ The Hangman ไม่ช่วยอะไร อยู่เฉยๆ รู้ทุกสิ่ง แต่ไม่ทำอะไรก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ค่อยๆปรับกันไปเนาะ ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะทุกคน อุ้มรู้สึกว่ามันก็มีปมลึกๆอยู่ข้างในหัวใจนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณคุยกัน ที่คุณเคลียร์กันน่ะ ใจคุณลึกๆแล้วอ่ะ มันยังเรียกร้องหากันและกันเสมอ ดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ยังเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้เสมอนะคะคุณ แล้วก็มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันเสมอ และอย่างหนึ่งเธอ ไพ่คิงกับไพ่ควีน คุณทั้งคู่คือคู่กัน คุณทั้งคู่นั้นได้เจอกันแล้ว อย่าเสียสิ่งที่ใช่ที่สุดในชีวิตไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนแล้วเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย ใครรีบใครด่วนก็บอกอุ้มได้นะ เดี๋ยวอุ้มจะรีบหาคิวที่ไวๆให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเลื่อนหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ถ้ารีบจริงๆ อุ้มแนะนำว่า ทักมาช่วงเช้า เพราะอุ้มจะได้จัดคิวในแต่ละวันได้เนาะว่ามีคนเลื่อนช่องไหนจะได้แบบรีบจัดคิวให้ไวที่สุดสำหรับคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วย แล้วก็กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะ ชอบไม่ชอบก็กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของเดือนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่ในจังหวะของเดือนหน้า วันนี้ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ